สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้า วันนี้นะคะ ครูก็จะมาตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายนะคะ ครูขออนุญาตชี้แจงก่อนว่า คลิปที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้นะคะ เป็นการทำนายในลักษณะของวงกว้าง อาจจะมีแม่นยำหรือว่าคลาดเคลื่อนบ้างต้องขออภัยด้วย ครูจัดทำขึ้นมาเพื่อที่เป็นแนวทางชีวิตเป็นแสงสว่างให้กับใครหลายๆคนนะคะ หากฟังแล้วนะคะ รู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์เป็นกำลังใจก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูได้ด้วยเช่นกัน โดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ และสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าในเรื่องของดวงนั่นคือการกระทำของเราเอง หากฟังแล้วนะคะ เราไปปรับเปลี่ยนนะคะ ตามในช่วงเวลาที่ครูบอกตามช่วงเวลาที่เหมาะสมก็สามารถที่จะเป็นการเปลี่ยนดวงแล้วก็พลิกดวงได้เลยค่ะ งั้นก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของการทำนายนะคะ ลำดับแรกก็คือครูขอแนะนำอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ของเราก็คือจะเป็นในส่วนของแผ่นทำศิลป์เป็นการตั้งดวงนะคะ 12 ภพนะคะ เป็นโหราศาสตร์ประยุกต์แล้วก็ใช้ควบคู่กับไพ่นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ครูจะขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันพุธนะคะ หยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละภพแต่ละเรือนนะคะ เรื่องราวนะคะ หน้าไพ่จะบอกอะไรเราบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะคะ ลำดับแรกที่เราจะมาดูกันก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งตนุ ตำแหน่งตนุเนี่ยก็คือจะพูดถึงในเรื่องของตัวตนเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของคนวันพุธจะเป็นยังไงนะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้เป็นยังไงคะ ตัวตนนะคะ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ช่วงนี้ก็นิ่งๆนะคะ มันก็ดีแหละนิ่งๆนะคะ แต่ว่าจะต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดูจะช้าไปหน่อยนะคะ บางทีคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่ ไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่ ฉะนั้นยิ่งบางคนนะแบบชอบนะคะ นอนอยู่เฉยๆ ชอบแบบอยู่ห้องนะคะ ไม่ค่อยออกไปไหนเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียตรงที่ว่าเราจะไม่ค่อยแอคทีฟนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยมีไอเดียดี คิดนั่นคิดนี่ อยากทำนั่นอยากทำนี่ แต่พอเข้าจริงทำไหมคะ ไม่ทำนะคะ มันทำช้า ความคิดมันช้านะคะ ช่วงนี้ก็ต้องพยายามที่จะเหมือนกับเปลี่ยนตัวเองนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงก็มันก็มีข้อดีของมัน ข้อดีก็คือว่าเราเนี่ยจะใจเย็น แต่ข้อเสียคือไม่มีในเรื่องของไอเดียแล้วก็ไม่ค่อย active เท่าที่ควรค่ะ จะรู้สึกแบบเหนื่อยๆอืดๆตลอดเวลานะสำหรับในช่วงของเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งกระดุมพระในเรื่องของการเงิน การเงินขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ขยันหาเงินนะเนี่ยเดือนนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าภาระเยอะหรือเปล่านะ เพราะถามว่าในเรื่องของการเงินนะคะ เราสามารถที่จะหาเงินได้ไหม หาเงินได้ หมุนเงินได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าเหมือนกับอยู่เฉยๆจะรอให้มีเงินเข้ามา หรือว่าอยู่เฉยๆแล้วจะรอให้คนมาช่วยไม่ได้ มันต้องออก มันต้องลุยอ่ะ มันต้องเหมือนกับ พยายาม active นะคะ ที่จะหาเงินเข้ามา แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเค การเงินไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดสำหรับบางคนที่มีครอบครัวแล้ว อันนี้ก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเสาหลักของครอบครัวนะคะ เป็นเสาหลักที่ต้องออกไปหาเงินนะคะ เป็นคนที่แบบจะต้องคิดในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายภายในบ้านนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เนี่ยฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งสหัชชะ ตำแหน่งสหัชชะก็คือจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก่อน เดินทางใกล้ บางคนทำงานต้องเดินทางตลอดเวลาเป็นยังไงคะในเดือนนี้ เดินทางนำโชคนำชัยให้กับเรามากดีมากๆเลย นี่เห็นไหมไพ่ขึ้นมาเตือนเหมือนที่ครูบอกเลย ครูบอกแล้วว่าอย่าอยู่เฉยๆนะคะ พยายาม active ไปนั่นไปนี่ตลอดเวลา เพราะทุกครั้งที่เราเดินทางทุกครั้งที่เราออกไปไหนเนี่ย มันจะได้สิ่งดีๆกลับมาเสมอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขยายสำหรับคนที่เดินทางบ่อย อาจจะไม่ได้เดินทางไกลมาก แต่ว่าเป็นการเดินทางแบบการที่เราทำงานแล้วต้องเดินทางตลอดเวลาไปหาลูกค้าตลอดเวลานะคะ หรือว่างานที่มันมีการเคลื่อนไหวตลอด การเดินทางก็จะส่งผลดีกับตัวเรา ส่วนในเรื่องของมิตรภาพนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนเท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นไปในเรื่องของการที่ทำอะไรเองคนเดียวมากกว่านะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นในเรื่องของมิตรภาพ แต่ถามว่าในเรื่องของเพื่อนคนที่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยเขาโอเคกับเราไหม เขาโอเคกับเราไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จังหวะเนี้ยภาวะอารมณ์อ่ะมันอยากจะอยู่คนเดียวอยากจะทำอะไรคนเดียวมากกว่าเป็นอย่างนั้นไปนะคะ ขยายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน บางคนบอกว่าอยากจะหางานใหม่แล้วจะได้งานใหม่ไหมในเดือนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีเกณฑ์ดีมากค่ะ จะได้งานใหม่แล้วก็จะได้งานที่มีผลประโยชน์อื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้น เช่นในเรื่องของรายได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งด้วยนะคะ ขึ้นมาว่าโอเคเลยแหละ เราสามารถที่จะเรียกร้องในเรื่องของเงินได้นะ นี่ขึ้นมาก็เหมาะสมค่ะ ถ้าเกิดอยากจะหางานเดือนนี้ขึ้นมาสนับสนุน แล้วก็จะได้งานที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงนะคะ หรือว่าในจุดที่แบบเราคิดว่าอยากจะทำงานแถวนี้แหละ โซนนี้แหละ ไม่อยากไปไกลมาก ก็จะได้อย่างที่ใจหวังเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งพันธุเป็นญาติพี่น้องก่อนละกันนะแล้วมาพูดถึงญาติพี่น้องก่อนญาติพี่น้องเป็นยังไงญาติพี่น้องก็เราอาจจะไม่ค่อยได้สุงสิงกับญาติพี่น้องอยู่แล้วหรือว่าอาจจะมีแค่คุยแค่บางคนนะคะแต่มีเกณฑ์นะคะที่เดือนนี้ญาติพี่น้องซึ่งเป็นผู้ชายแก่นะคะจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรานะเป็นแบบนี้อาจจะเดินทางมาหาเรานะคะมาขอความช่วยเหลือจากเราด้วยก็ต้องลองดูดีๆแล้วกันนะคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเขาได้แค่ไหนนะเพราะเหมือนกับเราเนี่ยเป็นความหวังเป็นแสงสุดท้ายของเขาอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปนี่แหละว่าเราจะเป็นประเภทพวก เลือกช่วยคนนะคะช่วยเฉพาะคนที่เราเห็นว่าโอเคจริงๆนะคะคนที่เราอยากจะช่วยเราอยากที่จะสนับสนุนจริงๆนะคะทีนี้นะคะต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของสถานที่ เนี่ยขึ้นมาเป็นแบบนี้สถานที่ก็คือจะเป็นที่บ้านนะคะเป็นที่ห้องเป็นที่ทำงานนะคะโอเคไหมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอาจจะที่ทำงานเนี่ยเหมือนกับโต๊ะเราเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ใช้โทนสีหรือว่าอุปกรณ์ accessory นะคะสีในโทนมืดก็ครูก็อยากจะให้ปรับนิดนึงแล้วกันให้เสริมให้มันมีสีสว่างนะคะก็อาจจะเป็นพวก สีเหลืองก็ได้สีเขียวก็ได้เอามาเสริมนะคะเป็นการเสริมดวงของเราไปในตัวรวมถึงเจ้าที่ด้วยนะคะเจ้าที่เนี่ยก็คือดูมืดมนนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ ดูแลท่านเท่าไหร่ก็ดูแลท่านนิดนึงละกันนะคะเพราะว่าขึ้นมาช่วงนี้ว่าเหมือนกับเราอาจจะปล่อยปละละเลยไปบ้างนะก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งปุตตะตำแหน่งปุตตะเนี่ยจะเป็นในเรื่องของบุตรหลานก่อนมาพูดก่อนบุตรหลานเป็นยังไงคะบุตรหลานโอเคดีนะคะอาจจะมีการดื้อซุกซนไปบ้างแต่เป็นยังไงคะเราก็ใจดีให้อภัยตลอดเวลาเลยนะคะกลายเป็นว่าเห็นไหมไพ่ขึ้นมาว่าเด็กนะคะควบคุมนะคะแปลว่าตัวเราเนี่ยอาจจะถูกเขาควบคุมหรือว่าบางทีอะค่ะบุตรหลานของเราเนี่ยมา พูดนะคะพูดเหมือนกับเอาใจเรานิดๆหน่อยๆเป็นไงคะโอ้โหพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลานะคะทำตามเลยเป็นแบบนั้นไปแต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีไหมถือว่าดีถือว่าไม่ได้ทำร้ายเรานะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเหมือนกับเอาแต่ใจไปบ้างเรายอมบ้างก็อยู่ด้วยกันได้ดีแล้วค่ะแบบเนี้ยมันเป็นการที่หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะนะ ส่วนบางคนนะคะที่จะดูในเรื่องของบริวาร ของเราเป็นยังไงในเดือนนี้บริวารของเราดีค่ะพร้อมที่จะ support ช่วยเหลือนะยิ่งเป็นงานที่เหมือนกับเป็นงานที่จะไม่ได้ทำแบบครั้งเดียวจบนะคะเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ระยะยาวการที่ทำเรื่อยๆนะคะหรือว่าอาจจะต้องทำเป็นเดือนเนี่ยบริวารก็ขึ้นมาสนับสนุนแล้วก็พร้อมช่วยเหลือเรามากๆเลยนะถือว่าดีมากนะคะส่วนในเรื่องของการที่จะทำอะไรสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมทำได้ไหมทำได้นะคะบางคนบอกมีไอเดียขึ้นมาแล้วค่ะครูขานะคะแต่ไอเดียนั้นมันอยู่ในใจหนูจะทำดีไหมทำเลยนะคะไพ่ขึ้นมาว่าเหมาะสมนะแต่นะสิ่งที่มันจะเป็นเกณฑ์ที่มันเหมาะสมมากที่สุดสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะจะต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ออนไลน์นะคะจะดีกว่าออฟไลน์บางคนบอกอยากจะเปิดหน้าร้านหรือว่าขายออนไลน์ดีคะไพ่ขึ้นมาว่าเกี่ยวกับต่างประเทศเกี่ยวกับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารที่มันไปไกลนะคะไกลกว่าที่เราคิดฉะนั้นก็ขึ้นมาในเรื่องของการค้าขายที่เป็นเกี่ยวข้องกับการออนไลน์ดีที่สุดค่ะนะดีกว่าเปิดหน้าร้านอีกอันนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะสำหรับสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ ตำแหน่งอลิก็คืออุปสรรคนะคะจะต้องระวังอะไรนะคะโอ้โหเดือนนี้นี่สงสัยจะคิดเยอะจริงๆนะคะอุปสรรคของเราเนี่ยมันคือในเรื่องของจิตใจที่บางครั้งเราไม่กล้าที่จะสู้ไม่กล้าที่จะลุยคือเรามีไอเดียดีละเราเป็นคนฉลาดแต่เพียงแต่ว่าบางทีมันเหมือนกับเราคิดเองคนเดียวไม่มีใครที่จะมา support ไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือความคิดของเรานะคะไม่มีใครที่มาเสริมมาว่าเอ๊ะแบบนี้ดีไหมเออดีอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆฉะนั้นอลิของเราเนี่ยมันเป็นในเรื่องของหัวใจของเรามากกว่าที่หัวใจของเราเนี่ยมันยังไม่แบบมีพลังมากพอนะคะหรือว่าไม่ active มากพอนี่เป็นแบบนั้นอันนี้คือสำคัญเลยนะไพ่ย้ำขึ้นมา2ครั้งแล้วนะต้องระวังให้ดีนะคะ active เยอะๆนะคะ คิดเห็นอะไรก็ถ้าเกิดคิดคนเดียวแล้วคิดไม่ออกก็ไปถามคนอื่นนะคะไปถามเพื่อนไปถามคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดก็ได้ว่าเขาจะมา ช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะเสนอไอเดียกับเราไหมอ้าวเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคู่ของเราจะช่วยไหมถ้าเกิดเราจะไปขอนะคะในเรื่องของความคิดของเขาในเรื่องของไอเดียว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้เนี่ย มันจะโอเคไหมนะคะจะช่วยเราไหมโอเคเขาก็ช่วยเรานะคะแต่ว่าช่วยในแค่ในระดับหนึ่งในยะหนึ่งเท่านั้นนะคะฉะนั้นคนที่จะช่วยเรามากกว่าเนี่ยคือจะเป็นตำแหน่งปุตตะคือเป็นบริวารเป็นคนที่ด้อยกว่านะคะหรือบางคนอยากจะขอคำปรึกษาจากใครนะคะในเรื่องของการที่ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมให้ไปขอคนที่อายุน้อยกว่าแปลว่าเขาจะเชี่ยวชาญมากกว่านะคะก็ ลุยเลยส่วนคู่ของเราเนี่ยถามว่าจะช่วยเหลือได้ไหมช่วยเหลือได้แต่แค่แบบช่วยเหลือแค่บางส่วนไม่ได้ช่วยเหลือเยอะนะคะแล้วก็เราเนี่ยช่วงนี้มันเหมือนกับว่าระแวดระวังนะคะอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ไว้ใจเขาไม่เชื่อใจเขานะคะคู่ของเรามันก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะอยู่กับตัวเองซะมากกว่าคู่มีบทบาทสำคัญไหมมีบทบาทสำคัญแต่บางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยปิดเขานะคะมีโลกส่วนตัวมีในเรื่องของความคิดนะคะในเรื่องของการที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยให้กับเขาเท่าไหร่นะเป็นแบบนี้ไปส่วนสำหรับคนโสดช่วงนี้ก็คงที่จะต้องโสดต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้เราเนี่ยอยู่กับที่นะคะเหมือนกับอ่ะโอเคอยากจะมีไหมอยากจะมีแต่ก็ไม่ได้ขวนขวายไม่ได้อยากจะแบบต้องมีเลยนะคะเดือนนี้ไม่ได้ปักธงเป็นแบบนั้นไปฉะนั้นในเดือนนี้มันก็เลยจะเป็นการที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้ไม่อยากให้ใครเข้ามาแบบวุ่นวายกับตัวเองเพราะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวไปคบใครอีกก็จะเกิดปัญหาอีกภาพเก่ามันยังหลอนภาพเก่ามันยังจดจำอยู่นะคะ ต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งมรณะ ตำแหน่งมรณะก็คือจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก่อน มาดูก่อน สุขภาพเป็นยังไงคะ สุขภาพก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าที่จะต้องระมัดระวังเนี่ย ก็คือให้ระวังในเรื่องของการที่ปวดแขนปวดตัวนะคะ เป็นการปวดเมื่อยตามร่างกายนี่แหละ แต่ว่าต้องระวังเป็นพิเศษก็คือบริเวณแขนบริเวณข้อมือนะคะ อาจจะมีอาการปวดร้าวข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุสบายใจได้เลย อุบัติเหตุไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ขยายขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะมีอุบัติเหตุจากในเรื่องของอากาศ อากาศคือยังไง เช่น บางคนนะคะ มีการแพ้ในเรื่องของฝุ่นละออง แพ้ในเรื่องของไรฝุ่นเยอะๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเราเดินทางไปไหนแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดี อาจจะมีการไอ มีการจาม มีน้ำมูกไหลบ่อยๆ นี่เป็นแบบนี้ก็บางทีขับรถอยู่เนาะ ไปเจออากาศไม่ดีปุ๊บนะคะ เป็นยังไงคะ เราก็อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าเราจามแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้คือบอกเอาไว้ให้ระมัดระวังนะ ให้เหมือนกับเราพยายามที่จะดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยขับรถบ่อยแล้วเป็นยังไงคะ ในรถนี่แหละมันมีอากาศที่ไม่ดีนะคะ หรือบางทีเราเผลอเปิดกระจกไปแบบนี้ มีอากาศที่ไม่ดีเข้ามาแบบนี้ก็จะทำให้แบบมีการเอฟเฟกต์นะคะ เกิดเอฟเฟกต์แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการขับรถของเราเนี่ยมันลดลงได้ ก็ระวังเอาไว้ละกันเตือนเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ขับรถนะ เดี๋ยวนี้คนเขานิยมกันนะคะ ครูเห็นนะมีเครื่องฟอกอากาศในรถใช่ไหมครูยังไม่ซื้อเลยนะ ครูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็แพ้ไรฝุ่นเยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวว่าจะไปซื้อไปลองทดลองใช้เหมือนกันน่าจะ ดีนะ เวลาเราขับรถเวลาเราเดินทางไปไหนนะคะ ต่อมานะคะก็คือตำแหน่งสุภะ ตำแหน่งสุภะเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของชื่อเสียงก่อน เป็นไงคะช่วงนี้มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนโอเคกับเรานะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในชีวิตเราเนี่ยถือว่าโอเคไหม ถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นประเภทพวกไม่ค่อยได้พึ่งใคร ไม่อยากพึ่งดีกว่า ถ้าเกิดไม่เดือดร้อนจริงๆ ไม่เปิดปาก ไม่พูด ไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ฉะนั้น มันจะรุ่งอ่ะ มันเกิดจากตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็จะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากนะคะ ถ้าเกิดแบบเราทำด้วยตัวเองนะคะ ที่นี้ขยายเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเทวดานะคะ เทวดาที่คุ้มครองเราช่วงนี้ก็ท่านก็โอ้โหดีนะ คุ้มครองเราแล้วก็ช่วยเหลือเราตลอดเลย บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันทำแล้วมีปัญหา แต่ว่าสักพักเดียวค่ะ ไม่นานอุปสรรคตรงนั้นมันก็เป็นยังไงคะ มาลายหายไป เพราะว่าเราเนี่ยมีเทวดาคุ้มครองนะคะ บารมีของเราเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ ช่วงนี้ก็ให้หมั่นนะทำบุญนะคะ นั่งสมาธินะคะ หรือว่าสวดมนต์ก็ได้นะคะ ให้กับเทวดาประจำตัวเราก็โดดเด่นดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลืมพูดไปนะในเรื่องของการศึกษาถ้าเกิดใครอยากที่จะศึกษานะหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศช่วงนี้ก็ดีนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ดีถ้าเกิดอยากจะไปวางแผนเอาไว้ยังลังเลอยู่ช่วงจังหวะนี้ไพ่ขึ้นมาดีมากถ้าเกิดไปได้มีคนชวนก็ให้ไปเลยไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ต่อมานะคะก็คือกัมมะกัมมะคืองานหลักนะคะงานหลักที่เราทำอยู่เป็นยังไงคะเซ็งใช่ไหมเบื่อใช่ไหมเพราะว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้งานหลักที่เราทำเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันทำได้แต่มันทำได้เรื่อยๆมันไม่หวือหวามันไม่มีอะไรเข้ามาแล้วแหละนะคะนี่ช่วงนี้นิ่งๆไปหมดเลยนะเบื่อไปหมดเลย พยายามปรับความรู้สึกตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่างานเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าทำได้ดีนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่ามันแค่ทำตามหน้าที่นะคะทำได้ดีจริงแต่ทำตามหน้าที่แหละไปเช้าเย็นกลับแบบนั้นนะคะแต่ว่าจะคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าเดิมหรือว่าจะมุ่งมั่นกว่าเดิมเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่เป็นนะคะ ต่อมานะคะก็คือในตำแหน่งของลาภะลาภะเนี่ยเป็นในเรื่องของโชคลาภก่อนละกันโชคลาภมีไหมขึ้นมาเป็นแบบนี้ไม่มีเลยนะคะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะพยายามอย่างมากในการค้นหาตัวเลขเด็ดนะคะแต่มีไหมไม่มีนะคะมีโอกาสที่จะ เจ็บหนักมากกว่าที่จะร่ำรวยนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆด้วยส่วนบางคนคาดหวังในเรื่องของอาชีพเสริมนะคะเรามีอาชีพเสริมอยู่เราอยากจะรู้ว่าอาชีพเสริมเนี่ยมันจะดีมันจะปังไหมช่วงนี้มีโอกาสที่จะขาดทุนนะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินมากกว่าที่ได้กำไรก็ในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะบางคนแบบมีแผนในเรื่องของการลงทุนจะขยายลงทุนเพิ่มดีไหมจะขยายกิจการไหมในเรื่องของงานเสริมนะคะก็ให้เบรกไว้ก่อนละกันนะช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยละกัน เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยจากตัวเองนะเพราะตัวเองไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเอาเข้าจริงอ่ะมันเหนื่อยขนาดนั้นมันไม่เหนื่อยขนาดนั้นหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอย่างที่บอกไปปากหนักเห็นไหมปิดปากตลอดเวลาเลยนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะขึ้นมาประมาณ3ใบแล้วนี่แหละนะคนวันพุธก็เป็นแบบนี้นี่แหละนิสัยแบบนี้เนาะ ต่อมานะคะตำแหน่งสุดท้ายสุดก็คือจะเป็นตำแหน่งวินาศถามว่ามีใครที่จะคิดร้ายกับใครกับเราไหมมีใครที่เหมือนกับเราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมหรือว่าเรื่องไหนนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือจะเป็นผู้หญิงที่เป็นลูกที่เป็นลักษณะคือเขาจะผิวเขาจะอวบๆนิดนึงนะคะผิวก็จะสองสีนะคะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นคนที่เราเนี่ยเคยไว้ใจมาก่อนเคยเชื่อใจมาก่อนแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนแบบมันมีอะไรเคลือบแคลงในใจคือบางทีต้องเข้าใจอย่างนึงว่าคนวันพุธเนี่ยเซนส์แรงความรู้สึกแรงเวลาตอนที่เขารู้สึกว่าคนเนี้ยดีจริงแต่ดีไม่สุดหรือจริงใจจริงแต่ว่าไม่ได้จริงใจแบบ 100% มันมีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นแบบนั้นนะคะถ้าเกิดมีคนตามลักษณะที่ครูบอกมีคนตามที่ครูนะคะได้กล่าวไปนะคะคล้ายหน้าไพ่แบบนี้ก็อย่าเพิ่งที่จะทุ่มเทใจให้กับเขามากหรือว่าแม้แต่กระทั่งเวลาตอนที่เราพูดนะคะหรือว่าเราเนี่ยได้พูดคุยกับเขานะคะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าคำพูดนั้นน่ะอาจจะกลับมาทำร้ายเราได้นะคะนี่เป็นแบบนี้เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันพุธฝากไว้เผื่อบางคนบอกโอ้โหครูขาหนูอยากจะถามเพิ่มเติมก็ไปถามไปเจอกันได้นะคะที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าครูจะมีการไลฟ์สดนะทำนายไพ่ฟรีทุกวันที่16 2 ทุ่มนะคะอยากถามอะไรก็คือพิมพ์คอมเมนต์นะคะเราคุยกันได้เลยนะคะไม่อั้นแน่นอนนะคะแล้วก็บางคนอยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูก็เป็นกำลังใจให้กับครูได้ง่ายๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะวันนี้ก็ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ